อ่าสวัสดีครับเช้าๆแบบนี้แล้วก็มาทำกับข้าวนะครับ อันนี้เป็นการทำกับข้าวตอนเช้าวันแรกเลยนะครับเวลาที่ผมตื่นมาเนี่ยก็จะเป็นเวลาตีสี่นะครับ ก็กว่าจะจุดไฟจุดอะไรได้เนาะอันนี้ผมก็จะใช้วิธีการจุดเป็นการจุดโดยใช้ทิชชู่นะครับในการจุ่มน้ำมันแล้วก็จุดเลยนะแล้วก็ถ่านใส่ทีนี้ก็เพิ่งค้นพบได้ว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่ควันเนาะแล้วก็ติดไฟได้ง่ายด้วย ก็จุดไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ติดของมันเองครับเราไม่ต้องไปพัดไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็ปล่อยมันไป ขั้นตอนในการทำกับข้าวเนี่ยมันก็จะยากแค่ตอนเตรียมแค่นั้นเนาะพอเราเตรียมเสร็จแล้วแล้วก็เทในส่วนที่เราทำเลยนะเราเตรียมอะไรแล้วก็โยนโยนลงไปมันก็จะกลายเป็นกับข้าวให้เราแหละนี่ก็ใส่น้ำมันไปก่อนเลยอันดับแรก เราต่อมาก็ใส่พริกนะครับกับกระเทียมนะขาดไม่ได้เลย เมนูที่จะทำวันนี้เนาะก็จะเป็นไก่ผัดฉ่านะทุกคนจริงๆก็จะทำไข่ดาวด้วยแหละแต่ว่าลืมทำแล้วก็ผัดไปเลยเนาะกระเทียมกับพริก พอผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไปเลยอันนี้ก็ผมก็จะเป็นไก่เนาะบางคนก็อาจจะใช้หมูแต่จริงๆก็ถ้าเป็นทะเลเนี่ยมันจะเข้ากันมาก อ่ะเราก็จะมาดูกันที่เครื่องปรุงกันนะครับเครื่องปรุงเนี่ยก็จะเป็นน้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับ ขั้นต่อมาก็เป็นน้ำมันหอยนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับสองช้อนโต๊ะผมใช้เป็นช้อนโต๊ะนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ขั้นต่อไปก็ผัดไปเรื่อยๆครับผมผัดไปเรื่อยๆขั้นตอนนี้เหมือนจะลืมน้ำน้ำตาลนะครับน้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับผมกินหวานนิดหน่อยครับ ก็ใส่เข้าไปไม่อ้วนแล้วครับ ก็บวมๆอยู่แล้วสภาพหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบวมๆหน่อยขั้นสุดท้ายแล้วก็ใส่เครื่องนะครับผัดชานะครับก็ต้องมี กระชายนะครับก็มีพริกไทยนะอันนี้ผมก็ใส่เป็นใบโหระพานะครับ อ่ะก็ผัดไปในขั้นตอนสุดท้ายของเรามันจะได้ไม่ยุ่ยมากนะครับ แล้วก็หอมได้ที่ด้วย เสร็จแล้วครับแค่นี้เองผัดฉาจับทุกอย่างโยนลงไป นี่ครับสวยไหมครับทุกคน อ่าน่ากงน่ากินกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเครื่องเคียงเต็มไปหมดอ่ะขั้นตอนต่อมาครับเป็นขั้นตอนในการ เตรียมกับข้าวไปทำงานกันนะครับ ข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับอาจจะมีเศษหินเศษดินนิดหน่อยนะครับข้าวตรงนี้เนี่ยเป็นข้าวของยายทองนะครับที่แกให้มาก็ต้องขอบคุณยายทองมากๆเลยนะครับแล้วก็ตักสลับกันไปนะครับมันจะได้เท่าๆกันครับใส่ใส่ใส่แล้วก็กดๆลงไปครับผม ก็น่ากินกันนะเนี่ย ก็รสชาติที่กินก็อร่อยดีครับใครที่อยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับเมนูนี้ง่ายมากอ่ะก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับทุกคน